ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับท่านทักษิณชินวัตรไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางการเมือง แต่เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งในระดับพี่น้องร่วมสาบานเลยก็ว่าได้ วีรกรรมที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นก็เช่น การแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษารัฐบาล เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่สุดก็คือในปีพ.ศ. 2552 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ สมเด็จฮุนเซนได้ประกาศแต่งตั้งทักษิณชินวัตรซึ่งขณะนั้นหลบหนีคดีในต่างประเทศให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา การกระทำนี้ถือเป็นการตบหน้ารัฐบาลไทยอย่างรุนแรง และแสดงให้เห็นว่าฮุนเซนไม่ยอมรับอำนาจของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร เป็นการท้าทายอำนาจที่เปิดเผย ผลกระทบก็คือไทยและกัมพูชาต่างเรียกเอกอัครราชทูตของตนเองกลับประเทศทันที ถือเป็นจุดตกต่ำที่สุดของความสัมพันธ์ทางการทูต การให้ที่พักพิงและอำนวยความสะดวก สมเด็จฮุนเซนประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่ส่งตัวท่านทักษิณให้ทางการไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน โดยอ้างว่าท่านทักษิณเป็นเหยื่อทางการเมืองคำประกาศที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่ากัมพูชาเป็นฐานที่มั่นสำคัญ และเป็นเซฟเฮาส์ให้กับทักษิณใช้เดินทางเข้าออก เพื่อใช้เป็นจุดนัดพบกับแกนนำทางการเมืองฝั่งของตน สถานที่ลับที่ซ่อนเร้นความเคลื่อนไหว มีรายงานว่ารัฐบาลฮุนเซนได้ออกหนังสือเดินทางกัมพูชาให้กับท่านทักษิณเพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศ หลังจากที่หนังสือเดินทางไทยถูกยกเลิก และนอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในตระกูลชินวัตร